สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูชมพู่อีกแล้วนะคะ เด็กๆที่อยู่ทางบ้านตื่นกันหรือยังเอ่ย วันนี้ครูชมพู่มีกิจกรรมเคลื่อนไหวมาให้เด็กๆได้ปฏิบัติอยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆที่กำลังดูคลิปวิดีโอนะคะ ให้เด็กๆลุกขึ้นยืนขึ้นค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูมีกิจกรรมเคลื่อนไหวให้เด็กๆได้ทำนะคะอ่ะก่อนอื่นเด็กๆมาวอร์มร่างกายกันก่อนนะคะอ่ะเด็กๆสลัดมือพร้อมกัน10ครั้ง 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะเด็กๆหมุนข้อเท้า10ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะหมุนฝั่งอีกฝั่ง10ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปเด็กๆก้มลงแล้วยืดนะคะ นับค้างไว้10ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะเราได้เคลื่อนไหววอร์มร่างกายกันไปแล้ว เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมเคลื่อนไหวยังคะวันนี้กิจกรรมเคลื่อนไหวของเราก็คือกิจกรรมให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวตามจินตนาการจากการฟังเสียงสัญญาณการเคาะจังหวะของครูชมพู่นะคะก่อนที่เราจะไปปฏิบัติกัน เด็กๆต้องมารู้จักกันก่อนนะคะว่าการเคาะจังหวะของครูชมพู่ด้วยมีนะคะ มีด้วยกัน3จังหวะด้วยกันนะคะ จังหวะแรกนะคะก็คือจะเป็นการเคาะแบบช้าๆ จังหวะที่2จะเป็นการเคาะแบบรวดเร็ว และจังหวะสุดท้ายนะคะ จะเป็นการเคาะแบบ2ครั้งเพื่อสั่งให้หยุดนะคะเดี๋ยวเรามีอุปกรณ์นะคะ วันนี้ครูมีกับนะคะ จะมาเคาะเพื่อเป็นการให้จังหวะเด็กๆในการเดินนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบนะคะ ถ้าครูชมพู่เคาะจังหวะแบบช้าๆนะคะ จังหวะที่1นะคะ นี่คือการเคาะแบบช้าๆจังหวะที่2เป็นการเคาะจังหวะแบบเร็วๆนะคะ และจังหวะสุดท้ายเป็นสัญญาณการสั่งให้หยุดนะคะ เด็กๆจำได้หรือยัง ถ้าเด็กๆจำได้แล้ว เดี๋ยวเรามาลองทำพร้อมกันเลยนะคะ ให้เด็กๆหาพื้นที่บริเวณกว้างให้กับตัวเองในการ เดินนะคะ วันนี้ครูชมพู่จะให้เด็กๆเดินตามจินตนาการโดยฟังเสียงการเคาะจังหวะ3ระดับของเรา เด็กๆพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วใช่ไหมคะเรามา ให้เด็กๆเดินเตรียมตัวเดินเลยนะคะ หยุดยังคะ จังหวะต่อไป เด็กๆหยุดยังคะ ได้ไหมคะเรามาลองทำกันอีกรอบ เด็กๆทำได้กันไหมเอ่ย เด็กๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ ที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วอย่าลืมปฏิบัติตามครูชมพู่เลยนะคะ เด็กๆจะได้ เคลื่อนไหวร่างกายนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูชมพู่นะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเด็กๆในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะสำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ของเราในวันนี้นะคะ เป็นหน่วยคณิตศาสตร์ครูชมพู่มี นิทานนะคะที่เกี่ยวกับคณิตศาสตร์มาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ ในเรื่องนาฬิกาในป่าใหญ่นะคะณใจกลางป่าลึกมีนาฬิกาเรือนหนึ่งแขวนอยู่บนยอดไม้สูงชะลูดเห็นไหมคะนาฬิกา สัตว์ทุกตัวต่างปรับเวลาของนาฬิกาส่วนตัวให้ตรงกับ นาฬิกาเรือนนี้ สัตว์นานาในป่าใหญ่ช่วยกัน ดูและรักษาหมุนเข็มนาฬิกา ปุยเมฆเจ้าโคอาล่าตัวพี่ต้องหมุนเข็มยาวส่วนปุยหมอกเจ้าโคอาล่าตัวน้องต้องหมุนเข็มสั้น ตัวพี่จะเดินผลักเข็มนาฬิกาไปรอบๆขณะที่ตัวน้องเพียงแค่เดินผลักเข็มนาฬิกาทีละก้าว โคอาล่าสองพี่น้องเริ่มหมุนนาฬิกาตั้งแต่ 6 โมงเช้า โดยจะทำงานไปจนถึง 11 โมงนะคะ แต่แล้วปุยหมอกรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ พลางบอกพี่ชายว่าฉันจะออกไปเล่น1 ชั่วโมง เสร็จแล้วจะกลับมา ตั้งแต่ 11 ถึง 12 นาฬิกาเท่ากับ 1 ชั่วโมงใช่ไหม ปุยเมฆตอบว่าก็ได้ แต่นายต้องกลับมาให้ตรงเวลา ปุยหมอกไต่ลงจากต้นไม้อย่างด่วนจี วิ่งไปเล่นสนุกกับเพื่อนๆที่โรงเรียนในป่าอย่างร่าเริง 1 ชั่วโมงผ่านไป ปุยหมอกเล่นสนุกจนลืมกลับไปหมุนเข็มนาฬิกา คุณครูม้าลายมองดูนาฬิกายังไม่หมดชั่วโมง เรียนนี่นาจึงบอกให้เด็กๆเล่นต่อไปได้ เจ้าสัตว์น้อยเล่นต่อไปอีกเป็นเวลานานจนกระทั่งท้องร้องจ๊อกจ๊อกเมื่อปุยหมอกรู้สึกหิวจึงนึกขึ้นได้ว่าลืมกลับไปหมุนเข็มนาฬิกาเพื่อเปลี่ยนเข็มสั้นไปที่ 12 นาฬิกาซึ่งเป็นเวลาที่สัตว์กลับบ้านเป็นประจำกิ้งก่องกิ้งก่องในที่สุดเข็มสั้นก็ชี้ที่เลข 12 ตอนนี้เด็กๆกลับบ้านได้แล้วค่ะจากนิทานเรื่องนาฬิกาในป่าใหญ่มีตัวละครมีอะไรบ้างนะคะเด็กๆมีเจ้าปุยเมฆและเจ้าปุยหมอกนอกจากนี้ยังมีสัตว์อื่นๆในป่านะคะ ในนิทานเล่มนี้นะคะเด็กๆเห็นไหมคะว่านาฬิกาที่ปุยเมฆและปุยหมอกหมุนมีเลขอะไรบ้างคะเด็กๆช่วยกันดูสิคะมีเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 นะคะ นาฬิกาของเราและเด็กๆให้เด็กๆนะคะลองมองไปที่นาฬิกาของเด็กๆสิคะและลองนับดูซิว่ามีเลขอะไรบ้างคะเด็กคะจากที่เราได้ฟังนิทานไปกันแล้ววันนี้ครูชมพู่มีกิจกรรมเพิ่มเติมให้เด็กๆช่วยกันดูซิว่ารูปทรงเด็กๆรู้จักรูปทรงอะไรกันบ้างวันนี้ครูมีตัวอย่างมาให้ดูนะคะให้เด็กๆพูดตามนะคะ 1เด็กๆเห็นกันไหมคะว่าเป็นรูปทรงอะไรคะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสพูดตามอีกครั้งนะคะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปที่สองนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ พูดพร้อมครูนะคะ รูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม รูปต่อไปค่ะ รูปวงรี รูปวงรีนะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปหกเหลี่ยม รูปหกเหลี่ยมนะคะ รูปห้าเหลี่ยม นี่คือรูปห้าเหลี่ยมนะคะ เด็กๆพูดตามด้วยนะคะ รูปห้าเหลี่ยม และรูปสุดท้ายนะคะ คือรูปวงกลมนะคะ รูปวงกลม เด็กๆท่องตามครูชมพู่หรือยังนะคะ เมื่อท่องเสร็จแล้วให้เด็กๆลองมองไปรอบห้องหรือรอบบ้านที่เด็กๆกำลังนั่งอยู่นะคะ แล้วลองดูซิว่าเด็กๆเห็นรูปทรงอะไรกันบ้าง ให้เด็กๆดูแล้วก็ตอบครูชมพู่กันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาพบกันในกิจกรรมสร้างสรรค์ได้เลยค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้คุณครูนะคะจะให้เด็กๆเห็นไหมคะ รูปวงกลมครูจะให้เด็กๆ ครูกำหนดรูปวงกลมให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆนำใบงานสร้างสรรค์มาวาดรูปวงกลม แล้วเด็กๆให้ต่อเติมภาพจากรูปวงกลมเลยนะคะ วันนี้ครูมีตัวอย่าง เดี๋ยวครูชมพู่จะทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะ ครูกำหนดรูปวงกลมให้ วันนี้ครูชมพู่จะต่อเติมเป็น เด็กๆ เห็นยังคะ นี่คือตัวอย่างที่ครูชมพู่ได้ทำเป็นรูปอะไรเอ่ย เด็กๆ พอจะทายถูกกันไหมคะ นี่คือรูปไอศครีมนะคะ ครูชมพู่ต่อเติมจากรูปวงกลม แล้ววันนี้ครูจะให้เด็กๆ ต่อเติมจากรูปวงกลมเหมือนกัน ให้เด็กๆ หยิบใบงานสร้างสรรค์ขึ้นมาวาดรูปวงกลมนะคะ แล้วต่อเติมภาพ เด็กๆ ลองคิดดูซิว่าวงกลมของเราสามารถเป็นอะไรได้บ้าง เป็นได้ลูกบอลหรือเปล่าหรือนาฬิกาไหมคะถ้าเด็กๆคิดออกแล้วอย่าลืมวาดลงใบงานสร้างสรรค์เลยนะคะกิจกรรมนี้นะคะก็คือกิจกรรมเสรีนะคะก็คือกิจกรรมที่เด็กๆได้เล่นตามมุมนะคะวันนี้ครูชมพู่มีมุมแต่ละมุมมาแนะนำให้เด็กๆได้ลองเล่นกันที่บ้านนะคะเรามาดูมุมแรกกันเลยก็คือมุมบล็อกนะคะให้เด็กๆนำตัวต่อนะคะมาต่อให้เป็นรูปร่างตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วมุมต่อไปของเราก็คือ มุมหนังสือนะคะมุมหนังสือให้เด็กๆได้รู้จัก นี่เปิดอ่านนะคะแล้วก็ดูรูปภาพดูซิว่า นิทานเรื่องนี้นะคะมันเป็นนิทานเกี่ยวกับอะไร แล้วมุมต่อไปเป็นมุมพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ มุมนี้นะคะของเราจะให้เด็กๆได้เสริมสร้างพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กจากการติดกระดุมเรามาดูกันซิว่ามุมนี้เล่นยังไงนะคะ ค่ะมุมนี้นะคะให้เด็กๆติดกระดุมอย่างนี้นะคะ เด็กๆที่ดูคลิปอยู่นะคะอย่าลืมนำเสื้อของตัวเองหรือว่าเสื้อของคุณพ่อคุณแม่ที่มีกระดุมนะคะมาลองติดตามครูชมพู่ก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะอย่าลืมไปลองทำที่บ้านกันนะคะกิจกรรมนี้จะเสริมสร้างพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆได้ดีเลยค่ะ มุมต่อไปนะคะมุมสุดท้ายมุมเกมการศึกษาก็คือให้เด็กๆนำชิ้นส่วนนะคะมาต่อให้ตรงกับ ให้สัมพันธ์กับ รูปร่างนะคะ อันนี้นะคะ เห็ดนะคะนำเห็ดมาต่อให้ถูกอันนี้พริก เราก็นำมาต่อให้มันตรง เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับมุมนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ เด็กๆได้ชมคลิปแล้วอย่าลืมไปลองนำของเล่นที่อยู่บ้าน มาเสริมสร้างพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ค่ะเด็กๆกิจกรรมนี้นะคะ เรามาพบกันในกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ วันนี้ครูมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ชมกันนะคะ หรือเด็กๆที่อยู่ที่บ้านก็อย่าลืมพา ทำตามครูด้วยนะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะของเราก็คือกิจกรรมวิ่งซิกแซกนะคะ ในการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ เด็กๆ อย่าลืมว่าเราต้องระมัดระวังความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะคะ อย่าวิ่งเพลินจนทำให้ตัวเองบาดเจ็บนะคะ กิจกรรมวิ่งซิกแซกของเราวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะทำให้เด็กๆ ดูเป็นตัวอย่างนะคะ และเด็กๆได้ลองทำกันที่บ้านนะคะ ค่ะกิจกรรมวิ่งซิกแซกของเรานะคะ ก็จบลงไปแล้ว เด็กๆที่ ได้ชมกันอยู่ที่บ้านนะคะ อย่าลืมนำไปเล่นที่บ้านได้นะคะ มีของอะไรก็นำมาวางไว้ แล้วก็วิ่ง รอบสิ่งของนั้นได้เลยค่ะค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ นะคะเป็นกิจกรรมเกมการศึกษา ในอาทิตย์นี้เราเรียนหน่วยอะไรนะคะ หน่วยคณิตศาสตร์แสนสนุกวันนี้ครูชมพู่มีเกมการศึกษาหน่วยคณิตศาสตร์มาให้เด็กๆ ได้ชมกันที่บ้านนะคะ วันนี้เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ให้เด็กๆช่วยกันตอบด้วยนะ เรามาดูรูปแรกเกมของเรานะคะ ก็คือเกมจับคู่ภาพกับเงา เด็กๆเรามาดูรูปแรกนะคะ นี่ก็คือรูป วงกลมนะคะ รูปทรงกลมนะคะ เราจะวางฝั่งนี้เด็กๆเรามาจับคู่ภาพกับเงาลองดูซิว่าเงาของรูปวงกลมจะเป็นรูปไหนนะ เป็นรูปนี้หรือเปล่าคะใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ใช่รูปนี้ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ แล้วรูปนี้ใช่หรือเปล่าคะใช่ค่ะเราก็วางนะคะ รูปต่อไปเป็นรูป ทรงสี่เหลี่ยมนะคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส เรามาดูซิว่าเงาของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นรูปไหน ใช่รูปนี้หรือเปล่าคะเด็กๆ ไม่ใช่นะคะ รูปนี้ล่ะคะ ใช่ค่ะ นี่คือเงาของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ รูปต่อไปเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะรูปสามเหลี่ยม เราวาง ก่อนนะคะ อันนี้ใช่เงาของสามเหลี่ยมหรือเปล่าคะ อันนี้ถูกต้องนะคะ รูปต่อไปเป็นรูปทรงวงรี รูปวงรีนะคะเรามาหาคู่ให้วงรีดีกว่าว่ารูปเงาของวงรีเป็นรูปทรงยังไงนะคะ ใช่รูปนี้ไหมคะ ไม่ใช่นะคะเด็กๆตอบถูกกันหรือเปล่าเด็กๆลองตอบกันดูนะคะรูปนี้นะคะ รูปนี้เลยค่ะ รูปต่อไปเป็นรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะสี่เหลี่ยมผืนผ้า เรามาดูซิว่าเงาของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นยังไง เป็นรูปนี้ใช่ไหมคะใช่หรือเปล่าเด็กๆรูปนี้ถูกต้องแล้วนะคะเด็กๆ รูปต่อไปเป็นรูปทรง หกเหลี่ยมนะคะรูปหกเหลี่ยม ใช่นี่หรือเปล่าคะ ไม่ใช่นะคะ รูปหกเหลี่ยมนะคะ นี่ใช่หรือเปล่าคะ นี่ถูกต้องนะคะ แล้วก็วางจับคู่ให้มัน สำหรับเกมของเรานะคะในวันนี้ค่ะเป็นเกมหน่วยคณิตศาสตร์แสนสนุกเด็กๆที่รับชมกันอยู่เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆพอจะตอบถูกบ้างไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูชมพู่ก็ขอขอบคุณที่เด็กๆรับชมนะคะตั้งใจดูนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ